Icom สำหรับ BMW แล้วก็ mini BMW Motorrad มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็โปรแกรม ISTA แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ใช้งานได้ครับ รถยนต์ รถมินิ รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ถ้าใครสนใจ นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา ไม่ได้แพงมากนัก แล้วก็ ทุกอย่างมี warranty นะครับ มี warranty หมดนะครับ โอเค เป็นวิเคราะห์เครื่องมือวิเคราะห์สำหรับ BMW นะครับ สำหรับช่างที่ ต้องการความว่องไวในการทำงานนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้ นะครับ เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ที่ บอกได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาดูครับว่าโอเค ยังไงเท่าไหร่